สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำทอดมันปลากรายกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะเนื้อปลากรายขูดค่ะ ใบมะกรูด ซอย พริกแกงคั่ว ถั่วฝักยาวหั่น และไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะนำเนื้อปลากรายขูดมานวดให้เหนียวนะคะ นวดในกะละมังค่ะ เราจะใช้อุณหภูมิที่ เย็นนะคะเราจะมีน้ำแข็งไว้ในกะละมังข้างล่างค่ะ เราก็มานวดเนื้อปลากรายกันเลยนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนเหนียวนะคะ เมื่อเนื้อปลากรายของเราเหนียวแล้วนะคะเราก็มาใส่พริกแกงกันเลยค่ะ แล้วก็นวดต่อจน พริกแกงเข้ากับเนื้อปลากรายดีนะคะ นวดจน เนื้อ ปลาของเราเหนียวนะคะ ค่ะเมื่อได้ที่แล้วนะคะเราก็นำ ถั่วฝักยาวที่เราหั่นไว้มาใส่เลยค่ะ ตาม ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำไข่ไก่ที่เราตีไว้แล้วนะคะมาใส่ลงในทอดมันของเราเลยค่ะ นวดจนเข้ากันนะคะ นี่นะคะทอดมันของเราก็เริ่มจะเหนียวได้ที่แล้วนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะเมื่อได้ที่แล้วนะคะเราก็จะนำทอดมันของเราไปพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มสำหรับทอดมันกันค่ะมาดูกันเลยค่ะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายถั่ว ตำ กระเทียมน้ำส้มสายชูพริกสำหรับตำเกลือแตงกวาและพริกสำหรับโรยหน้าค่ะลำดับแรกนะคะก็ใส่กระเทียมลงไปตำ ลงไปตำนะคะ ตำให้ละเอียด ค่ะ อย่าลืมใส่เกลือลงไปตำด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาใส่น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ตามด้วยพริกที่เราตำไว้นะคะ คนรวมกัน ให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟด้วยไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำจิ้มของเรางวดนะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้มของเราก็งวดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปตักใส่ถ้วย รอเสิร์ฟกันค่ะ เราก็จะนำแตงกวาใส่ลงไปในถ้วยก่อนนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มที่เราทำไว้นะคะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วเราก็นำถั่วบดโรยลงไปข้างๆนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็คือหน้าตาน้ำจิ้มทอดมันปลากรายของเราค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดทอดมันกันต่อเลยนะคะ เรามาทอดทอดมันกันเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ค่ะ การทอดทอดมันนะคะ เราก็จะให้น้ำมันท่วมนะคะ การทำไม่ให้ ทอดมันของเราติดมือนะคะ เราจะใช้น้ำ จุ่มมือ เอามือจุ่มน้ำหรือน้ำมันก็ได้นะคะ แล้วก็ไปหยิบทอดมันมาทอดค่ะ ค่ะ เมื่อเราทอดเสร็จนะคะ เราก็จะนำขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็คือทอดมันปลากรายของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปจัดจานกันเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทอดมันปลากรายของเรา น่ารับประทานไหมเอ่ย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอการทำทอดมันปลากรายไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ